สบายดายสวัสดีครับมีบนเรียงว่าบนตองเจ้าก็ได้มือ่อนี้เขามาที่เกาะพัทยา <S S S ไต่เรียบร้อยแล,แล้วตอนนี้เรากำลัง,งอยู่ในรถตู้อยู่เพราะว่าเขาจะไปจอดรถกันแล้วเขาเสื้อผ้าคณะทีมงานคณะทัวร์เทาของ pmbl สองศูนย์สองศูนย์ฟูตัวแทนจัดจำหน่าย before me สร้างเสน่ห์ให้ตัวคุณมื่อนี้เรามาจัดทริปแรกของปีสองพันสิบเก้าแนวมื่อนี้ก็คือจัดเตรียมรถ เพิ่นจอดอยังด,ดีๆก่อนเนาะเพื่อป้องกันการลักขโมยหล่อ <c oughs> เออเรา <c oughs> จะลงไปจะคณะเฮ้ามาหนีผู้คนหลายคนกันนะเสื้อตะใสหลายคนกันนะบู๊ยู่เข่ากันะนะเนาะได้ใส่เบื้องบรรยากาศเป็นร้านหมูกระทะที่บ,บ่อยเนาะอันนี้ลงมาแล้วรรให้ทุกท่านได้ติดต,ตามเนาะอ่าทีมงานเขาบอกคอยเป็คนคนขี่ลายดอกเขาบอกเอาอยู่ทีมนิ่มงนี้่ยนะอ่าเนาะ อ่าลงมาเชิญเชิเชเป็นไนเป็นไนสบายดีสบายอ๋อม่ใช่ทางไหนนี่นฮมาแต่สัน่ม่ใช่นหหมอเป็นเรื่องทางมวลมวนี่มวนมวนมวลขอใช้แล้วนี่ขัทยาแลยยาคือบามือเล่มีแนวเดือดดังบอไปนี่อ่าตัวแท่นจำนายยังก่อ บีโฟมีบีโฟมีเอ่อบีโฟมีสร้างเสน่ห์ให้ทุกคนสุดยอดเออสุดยอดสุดยอดขายดีป่ะสบูบีโฟมีเพราะไรเพราะได้สุดยอดเนาะอลังการเนาะเขาเดินทางไปมีแต่ในพราะนั้นบีโฟมีเขาพาเที่ยวตามโปรแกรมเที่ยวเขาใจคากบ่แบบนี้คากมากบ่ได้เดือมากมากมากสุดยอดเนาะสุดใจเออสุดยอดรอบนาไปไซสรอบนานี่ก็ไปเวียดนามเวียดนามเนาะเออสุดยอดสุดยอดเอาไปอีกไปมาเลเซียมาเลเซียบีโฟมีพาไป เอออลังการสิงคโปร์สิงคโปร์อีกอลังการอ้่ะเดบิวงมื้อนี้หันหันเหียบอยซาสมกันเนี่ยแหละโบวิลโลวแมนมีต่เพิ่มเลื่อยๆตุกต้องนอ่พี่เดี๋ยวเขาเกินกายทางคนเออครับได้ลูกเนาะอันนี้คือหมูกระทะเฮียบบอยหมูกระทะเฮียบอยเดี๋ยวถ่ายรูปกว่านิดนึงอันนี้จะเป็นผ่าเพราะเจ้าตัดต่อนะส่วนพระผ่าเพราะเขาลงเลยให้ทุกท่านได้เห็น ว่าเฮาพากันไปไซเน่นี่คือคณะเฮา,าอ่าเมื่อเมื่อคณะเฮากำลังเข่าไปทีนั่งกันเนาะตุ๊กขาดลวยมาเดี๋ยวเบิร์ดไปคลิปที่ไปตัวไหนกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมตัวนะอีกอีกรถตู้นึงเอ้าอีกรถตูนหนึ่ง,นนงใส่ยังพเพื่อนมาหอดบ่อีกรถตู้นึงพเพื่อนมาหอดปะ ้วโอ้ยังอยู่รถอยู่กำลังมากรถขัน้นไีนสเเิเดี๋ยวเดี๋ยวเดียเดี๋ยวไปหักก่อนอีกไปหักอีกหนึงรถตุน้องบุรีเข้ามาก,กับขณะของ PML 2020จำกัดน้อเหมืตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ B Forme สร้างเสน่ห์ให้ตัวคุณในเบืองวัที่มาเข้ามามาเดีวเอาเชิญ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  เอาเชิญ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 ไปไปไปเอ่อเย็บผาปบเดี๋ยวไปเห็นใน YouTube เด้อเห็นใน YouTube เห็นเจ้าของใน YouTube พี่พียูพีเลยอันนี้ก่อนอันนี้หาอาหารยังบ่ทันหอดวันหนึ่งเนี่ย นเน,นาะโอเคอประมาณนี้ก่อนสีนนาที่พอดีสุดยอด